เป็นบุญญาลาภของพวกเราโดยแท้ที่ได้มาเกิดในวิมานทองของแม่เจ้าเทพนารีผู้อุดมบุญบารมีอันหาที่เปรียบมิได้ แม้ในขณะที่แม่นายกำลังเสวยภูวทิพย์สหายบริวารของเราก็รู้อกรู้ใจ ร่ายรำด้วยลีลาพลิ้วไหว ให้นายหญิงเจ้าชีวิตของพวกเราได้ทอดทัศนาอย่างไม่รู้อิ่มไม่รู้เบื่อเชียว จริงจ้ะพี่จ๋าสวนสวรรค์แห่งนี้มีทิพยสมบัติอันเลิศรุ่งโรจน์ด้วยรัศมีดารดาษด้วยทองคำอันวิจิตรซึ่งประดิษฐ์ด้วยมณีรัตนะที่แพรวพราววาววับเจิดจรัสสุดที่จะพรรณนา ประติมากรรมนี้มีนามว่า เภสัชทิพยวิจิตรประติมากรรม รายล้อมด้วยสระทองคำทั้งสี่ทิศ อันเกิดด้วยบุญญาฤทธิ์แห่งทาน ทั้งหมู่ปทุมชาติก็ออกดอกบานสะพรั่ง อบอวลด้วยสุคันธาทิพย์ แม้องค์แห่งประติมากรรม ก็รุ่งโรจน์โชตนาการ มีทิพยเภสัชภาชนะ ที่บรรจุมณีรัตนะหลากสี เพราะผลบุญที่เราถวายยารักษาโรคแก่ภิกษุผู้อาพาธ ในกาลสมัยที่เราดำรงอัตภาพเป็นมนุษย์ สมัยนั้นเป็นช่วงเข้าพรรษา มีฝนตกชุกตลอดฤดูกาล เหล่าพระภิกษุสงฆ์เมื่อออกไปบำเพ็ญสมณกิจ ต้องเดินตากฝนเป็นประจำ บางรูปจึงอาพาธจนกระทั่งต้องนอนพักรักษาตัว เราได้มีโอกาสนำเภสัชไปถวายเพื่อรักษาไข้ของท่าน จนกระทั่งท่านหายดี กลับมาบำเพ็ญสมณกิจได้ดังเดิมเราจึงปลื้มปิติในบุญและรื่นรมใจทุกครั้งที่ได้มาที่นี่ พวกเธอดูสิ เมื่อในหญิงเทวีเจ้าของพวกเราสงสนานชุบพระวรกายในสระทองคำแล้ววรรณสิริอันเป็นทิพย์ก็ยิ่งสว่างไสวชื่นตาชื่นใจเหลือเกิน บุญที่เราถวายยารักษาโรคมีอานิสงส์ไพศาล บันดาลให้น้ำในสระทองคำเป็นประดุจทิพยโอสถ ที่ชโลมทิพยกายของเรา ให้สดชื่นผ่องใส ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก
ข้าแต่แม่เจ้าผู้มีรัศมีรุ่งเรืองด้วยสุวรรณสิริ โน่นทิพยสมบัติใดหนอทอแสงสว่างอารามเรืองรองยิ่งนัก พี่น้องทั้งหลาย จะรอช้ากันอยู่ใยเล่า รีบเชิญเสด็จแม่เทพเจ้าของพวกเราไปทอดทัศนารื่นรมชมสิริทิพยสมบัติยังสวนสวรรค์ด้านโน้นกันเถอะจ้า